ข้าบอกท่านเคยทำไปแล้วทำซะแม่นางจูบมือขาซะข้าเคยบอกท่านแล้วว่าข้าไม่ยินยอมจูบเดี๋ยวนี้ท่านไปตอบครับเพาไม่อยู่อะไรเลโอ้โหครัไม่แข่งแรงอย่างนี้พานโอ้ยท่านต้องการบัตรทองแหวนไหมอะข้าไม่ต้องการละท่านขอบใจท่านมาก ท่านกีกี้มัม <oh ีคนมาถามหาท่านด้วยนะที่ใส่หัวใส่หัวแล้วเขาไปไหนแล้วล่ะเขาบอกว่าท่านมีมีดเขาบอกว่าท่านเลดเขาเขาขี้เกียดรอเลยอืมไม่เป็นไรไว้วันอื่นแล้วกันท่านนี่เมื่อกี้เขาไปยิงเจ้าที่สุสานไหมโอ้ใช่คนนี้ไหมไอ้หนูเออเจ้าเห็นข้าไหมข้าเห็นใายไอ้แจ็คไอ้แจ็คแจ็คเห็นข้าไหมแจ็ ไอ้หนูไอ้หนูร้อยตัวอ้วนมาดิสิใส่คนนี้ไหมที่อยู่ในธนาคารเนี่ยด้านไหนเข้าไปดูสิใช่ไหมเจ้าแอบอะไรเนี่ยการ์ดธนาคารเปิดเฉยๆอ้อาวอะเปล่าดิท่านใช่ไหมอ,ไอ,อะไรย<า>ินท่านป้าเตียนกับไอ้อะไรอีก บาสตินตันจัสตินอะไรยินนะเจ้าเห็นเจ้าแจ็คเหรอที่น่าแล้วล่ะไม่น่ารักจี๊ไม่น่ารักจี๊เจ้าเห็นกันหรือเปล่าถ้าเห็นนะท่านท่านอยู่ไหนเรื่อยข้าเห็นท่านแจ็คนะสายข้าไม่เห็นใครดีข้าไม่เห็นท่านอเมินยินเลยข้าเหีนตัวเจ้าอ่ะไอ้แจ็คได้ยินข้าวไหมแจ็คแจ็คไปไหนวะอืมอืม ทำอะไรไอ้หนูฆ่าไว้ตไอ้หนูฆ่าได้ยินทำอะไรไอ้หนูฆ่าไว้เฮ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 ้ไอ้หนูไอ้เจ้าหนูไอ้เจ้าหนูมาทีนี่สิใครทำอะไรโอ้ขออภัยหนูลงไปเดี๋ยวนี้ไอ้นางเอ๊ะทำอะไรเด็กยวฆ่าไว้จะรุนแรงจังสาหัสอืม ถ้าไม่มีตังพอดีน่ะพันหนึ่งจบเรื่องจบไหมอาได้ดูมาดิเอาข้ามาเงี้ยเงี้ยมุกเลยม่ไอ้แจ็คเองเอาบัตรอันนี้ให้ข้าหน่อยสิไอ้เจ้าแจ็คบัตรอะไรรึใครเห็นตัวไอ้แจ็คบ้างเจ้าเจ้าบัตรอะไรสายบัตรโรกเสื้อคุมน่ะเสื้อคุมโรกเดี๋ยวข้าเอาไปก่อนถ้าว่าด้านนอกคนมาเยอะน่ะออกไปด้านหลังได้นะหลังนี้นี่อะไรหนูกตามข้ามาท่านจะเอาใช่ไหมถ้ามาที่ข้าก่อน จะฆ่าใครก่อนแล้วท่านก็ไปเอาจากที่แจ็คเด้๋ยวไหม,มนี่มันคนคุ้นนั่นเนี่ยมันไมน่ใครคเ,เ,เคเหย,นยจะจะห,ยคหนีมาตรงนี่แจ็คจะฆ่าหรือเปล่าข้าไม่เห็นสหายไม่เห็นเลยข้าไม่เห็นเอาละเอาละเดินมานะเดินมานะสหายข้<อ>าไม่เห็นใครเลยเอ้ยข้าเห็นแต่ว่าข<ง>้าไม่เห็นเจ้าข้าโบ <นะ S 2> ด้านหน้าหรือเปล่าน่ะด้านหน้ามีโบดนะเดี๋ยวเลยนานู่นเลยใช่ไหมไปเข้าาโบดนี้ดีกว่าเออโบดนี้ดีกว่าเราไม่ได้โบดนะเข้ามันเป็นเรียนห่อหรือเปล่าไป็นจังยุ่ง โอ้ไข่ทันแล้วทันแจ็คสายแจ็คใครเห็นแจ็แล้วล่ะเจ้ามีคามีเลยอ่ะไม่ใช่้าไม่เนาะขาล้อทันแล้วสายเจ้ามีเจ้ามีลอขาเลยอ่ะขารอทันแล้วสายเจ้าไม่เจ้าม่รอขาเลยอ่ะถ้าบอลล้อฮาร์ดด้วยเราฮาร์ดด้วยนะเข้าไปสู่สารใช่ไหมทันพวกมีน่ะใช่ไหมสายไอ้หนูใช่แล้วล่ะแอ้ใช่แล้วมันไล่ยิงเราอ่ะเราเราด้านในดีกว่านะมาป่าโอ้โอ้ แจ็คไปเอาธนาคารให้ข้าหน่อยสิท่านแจ็คท่านไปเบอร์คล็อกให้กับจัสตินหน่อยได้ไหมแจัสตินบ่อฝากบ่อข้ามาหน่อยสิตาดีมาแล้วคาดีมาแล้วเอาอะไรดี่สิไอ้กระเบื้องไอ้หนูน้อยไอ้นี่ไปขับไปไปขับไปเถอะอะไรปล่อยอะไรไปขับไปปล่อยอะไรไปโอยไอ้หนูกระทืบสิ น่รอบรอบรอบกาไดาเองรบไปไอ้ตุ่ได้ตรงนนี้ั่นแหละอย่าเอาหนูตายนะไอ้หนูอย่าเอาให้ตาย่ะดีมากดีมากพอแล้วไอ้หนูพอแล้วพอแล้วเจ็บร้อยไม่โดนสักทีมันไม่ดีขึ้นเลยเมื่อวานเจอข้าเจ้นหัวเราะอะไรหัวเราะอะไรกล้าเป็นสิ่งตลกกับท่านนึก เอาเข้าขึ้นร้านอาหารไหมท่านแ้่แต่ท่านเลยเขาจะไปชิมไม่ได้ทต่ไม่ได้มันทรมานเกินมันเป็นงูด้ยนะอาจอาจเป็นอาหารงูนะแค่ตกใจแค่ตกใจที่ท่านวิ่งเข้ามาเดีว่าจะให้ฆ่านั่งลงสิเอาละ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 อย่าไปไหนไอ้หนูหยิบปืนขึ้นมาสิเขาจะหนี ถอยมานี่อืมท่านทำอะไรมานี่สิหันมาหาข้าสิหันมานี่เดี๋ยวนี้ข้อพวกไอะไรกระชากไปเด็กทำอะไรคนแล้วอ่ะเอาละท่านแจ็คท่านเคยเห็นแล้วใช่ไหมหนึ่งครั้งเคยเห็นแล้วเอาละะเอาละท่านเห็นนี่ใช่ไหมแม่นางที่ไม่หญิงจุกมือเจ้าใช่ไหมล่ะใช่แล้วล่ะอยากเห็นเป็นบุญตาจริงจริงครั้งอะภาพจำเดิมเนี่ยเอาเราปืนเจาะหัวเขาสิไอ้หนู เขาไม่ยอมทำละไปเข้าไปซะดีมากละเอาละทำซะแม่นางชุดฆ่าก็รู้นะเขาขาดเลยป่าดีผีเดี๋ยวนี้นะเมื่อกี้พูดท่านพูดว่าอะไรนะท่านเชอร์มพูดจะติดใจแล้นะเชุดฆ่าทันก็น่าจะรู้ค่ะไม่เคยปลาดีผู้ดีเอาละทำตามที่ข้าบอกท่านเคยทำไปแล้วทำซะแม่นางจูบมือขาซะ ข้าเคยบอกท่านแล้วว่าข้าไม่ยินยอมจูบเดี๋ยวนี้หรือไม่อยากจูบมือหน่ะสามสองไม่สะใจไม่มีใครได้ยินมีใครได้ยินไหมเมื่อกี้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงลมดังเกินโอ้เอาละเอาละเอาละจูบข้าเหมือนวันแรกที่ท่านจูบมือข้าสิที่เพื่อนข้าได้ยินจนต้องร้องว่าโอ้โหเลยล่ะเข้าไปถ้ามันเสียงดังแค่กวนี้นะน้าน้ใช่แล้วล่ะเอาละ อืมข้าวมันติดพวกอาเจนูได้พวกนี้ใ้พวกข้าหรือเปล่าอ่ะจูบแบบดูดดื่มนะท่านเอาละเชิญนะเทพหลอดปล่อยข้าไปสามสท่านใจเย็นๆหนึอย่าลูกเล่นเยอะและอยู่กับข้าไปปลาให้เวลาข้าหน่อยข้าเตะผู้หญิงมานักต่อนักแล้วข้ารู้ท่านใจเย็นๆ จากชุดสายค่าด้วยไม่เคยปานีใครนะข้ายอมแล้วจูบซะให้หนังมือหริบติดออกมาเอาล่ะเขาคงไม่ฟังเราแล้วล่ะสายเขากับเราควรจะเปลี่ยนชีพเขาใช่ไหมไม่อืมดูเล็บมีดขอาเนี่ยนะค่าท่านว่าไงนะมีค่ามีเล็บขอบดูเล็บขอบออกมาให้หมดใจเย็นๆให้ข้าโชว์มีดค่าหรือเปล่านี่ยทีเดียวเลยนะปาดเอาแค่ฝ่ามือก็พอ ขามือนะท่านเนาขออาอ่านเลหกลก็น่าสนใจนะโอ้เนีนท่านเขาเป็นผู้หญิงนะข้าว่าข้าจะเอาหนอนน่ะแหะมาไว้บนมือแล้วข้าก็จะเอาออกให้แม่นางจูบรอบหน้าถ้าเขายัง<อ>ทําร้ายคนในสา,ายข้าอยู่เข้าใจไหมจูบซะโอเคท่านพี่โอ้โหท่านพี่เ<อ>ขาเอาหน้าเค้าจูบ เร้มีข้าด้ยิงเอาล่ะถ้ารออกต้ให้มือซ้ายแม่หญิงแม่หญิงร้องไห้เลยแม่หญิงอยากให้ถ่ายข้าจุบคืนไหมแม่ยิงมมีร้องขาอะเดินยะถายข้าจุบพื้นเดิสายข้าจุบพื้น เสียงท่านท่านร้องไห้หรือท่านเขินโอ้โหจะต่อยข้าทำไมไอ้สายข้าจะต่อยคืนไอถ่ายข้าจะคืนโอ้โหอิจฉาเอ้ยทำไม่เกี่ยวเอาล่ะเข้าจานเอาปืนจ่อเขาโอ้โหเขาคงไม่ทำหรอกค่าให้คนละหนึ่งพันเหรียญโอ้โหได้เลยเดี๋ยวเราไปแบ่งกันไป เอาละสองขอสองพันได้ไหมกนั่งลงคนละสองพันห้าคุยได้คนละสองพันงั้นข้าเอาชีวิตเจ้าห้าพันคนเดียวเจ้าคิดหมาเจ้าเพิ่มราคาไหมแค่จุ๊บเองนะท่านคิดว่าท่านจรอทาอะไรท่านคิดว่าท่านเงินท่านหรืซื้อข้าท่านเลยท่านคีข้าคีข้ามาทั้งคืนแล้วเมาไร่ก็มาก่ยเไหร่สองแปด้าก็เงินต้องมาก่อนนะงานเอาลเอาเอา ใครอนุญาตให้เธอไปไหนฮะแม่นางข้าทำไปแล้วข้าทำในสิ่งที่ท่า,น,านต้องการปไปแล้ว,วอะไรท่านอบอกว่าท่านจะให้เงินของสหายข่าโละพันท่านควรจะให้ซะถ้าไม่มีโอ้ท่านต้องขายเงินก่อนแล้วค่อยไปเข้าใจไหมข้าต้องขายของก่อนไม่นะจะต้องเอาเงินมากเจ้านี่ขัดขืนดีเป็นบ้าเลยเอ้ <c oughs> Oh, ถ้าปิดชีพเลยไหมอย่าเลยสหายเย็นๆนะแต่แต่เขาใช้เป็นความมีค่าซะจะดีกว่า90ชีพก็มีคนจุกจีบหรือเปล่าเอาระเอาระเอระอระเยี่ยมสายเข้าวาเราไปกันเถอะเขาจะร้องไห้แล้วเนี่ยเอาว่าแต่ตังพันหนึ่งอ่ะค่าอยากให้ท่านทวงกันเลยนะโอ้ค่าท่านควรจะทวงได้หลังได้ละนะโอ้ที่ท่านคงเขินสินะ ท่านเสื่อื่นแบบนี้ท่านเป็นอะไรรึแม่นางไม่แม่ท่นไอ้มันข้าหยุดเต้นยังไงน่ะเล็บขอบมันอร่อยใช่ไหมล่ะทำไมต้องหลังแกะคาด้วยท่านไปไหนใครให้ท่านไปหรือเรียบร้อยอืมยังตัวเล็กๆคนเดียวทำไมพวกท่านต้องหลบังแกะคาด้วยท่านเป็นอะไรท่านร้องไห้รึนี่ อย่ามาแย้มนี่แหละไอหน้านอนที่ข้าตามล่าอันนึงเจ้ายังไม่ให้ข้าเลยนะไม่หญิงเอาล่ะท่านทวงกันได้เลยนะข้าหิวอยู่นะแต่บางคนมีตังค์เอาล่ะคราว่าเราควรจะแยกย้ายกันไปตามหาสิ่งที่ขาดถัดไปไงตั้งอาศักด์กันไหม เขาว่าคิดงั้นเขาว่าเราเสียเวลากันมาเยอะแล้วล่ะเขาว่าเราไปทำงานกันดีกว่าเขาว่าเราไปทำเหมืองเขาว่าเดี๋ยวเขาจะไปตัดเหมืองอะไรนี่อย่าไว้ไออ้วนอ่ะไอ้อ้วนแกควรไปทำงานทำการบ้างนะอีเว้เอ้ยไอ้หนูเมื่อกี้เมื่อกี้แกก็หายไปน่ะอ๋อพอดีครับตากล้องไปพักที่นั่นเก็บเก็บ่หลับแต่กลับมาได้ทำไมน่ะทำไมเราต้องเก็บอ่ะเอเจ้ากิ๊กี้เจ้ามีไอ้นี่แลกกับข้าไหมอะไรล่ะที่ไม่ใช่เสีอโค้ดอ่ะคร็อกใช่ไหม แต่นึ่นะสาดูก่อน